สวัสดีครับมาพบกับคุณหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็อยู่ที่บ่อตกปลาตะบูน นะครับ ติดกับแม่น้ำลพบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลานะครับ บ่อตะบูนนะครับ ก็มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ ปลาที่ตะบูนปล่อยไว้ก็จะมีปลานิลนะครับปลาตะเพียน นะครับปลาอีกานะครับ แล้วก็จะมีปลาที่มากับน้ำนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาสวาย นะครับปลาเทโพก็มีนะครับ ปลาหลาดปลาฉลาดก็มีนะครับ มีหลากหลายปลา นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศนะครับ ว่าวันนี้ คุณหนึ่งจะตกปลาได้ไหมนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานงานกันเลยครับ ใช่ครับ กลายเป็นลมแรงเฉยเลย
เอาให้คนไม่สบาย เออก็คือประชดเขาว่ามาพูดแบบนี้
โหปลาช่อน ช่อนปลาช่อน แสดงว่าใกล้แล้วนะ ได้กินแล้ว งานของปลาช่อน ใช้คันนี้ ลาก แรง
แต่ว่าจะมีตัวของโลกของ
ครับ
ตัวของแม่เป็นยังไงเอาไปตัวของแม่
ลากขึ้นเลย
วัดก็
ความเก่ง เริ่มมาแล้ว
ตกจากแม่รักจากแม่ไปแล้ว วานก็ขับรถมารับเราเลยนะ
เห็นน้องบอกไปแก้บนเมื่อวาน
แก้บน
อ๋อ
ก่อน เอาไป บอกแม่ดีนะแม่ไม่ใหญ่
ครับอากาศเนาะเมื่อวานหนาวหนาวแบบตกใจเลย ทั้งหนาวทั้งฝน โอ้โห เรียบร้อย สำหรับการไปตกปลาบ่อตะบูนเมื่อวานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอุปสรรคค่อนข้างที่เยอะนะครับ ลมนี่แรงมาก แรงแต่เช้านะครับ แล้วก็ปลานะครับก็ไม่ค่อยกินนะครับ ถามนะนะคนที่เขาเคยไปตกนะครับเขาบอกว่ามันจะกินเป็นพวกไส้ไก่นะครับ หรือถ้าจะตกปลานิลก็ต้องตกเป็น ตะกร้อลอย นะครับ ถ้าจะตกพวกปลาสวายก็ต้องตก ตีกลางน้ำนะครับ เมื่อวานเราก็เตรียมไปแค่หลิวนะครับ อาการก็เงียบมากนะครับ ประมาณครึ่งวัน เราจึงเปลี่ยนฝั่งนะครับ มาตกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็จะเป็นพวกปลาหมอ ปลาสลิดปลาช่อนนะครับ ก็ได้ปลามากินพอสมควร นะครับ สำหรับค่าบริการบ่อตะบูนนะครับ แกคิด คันละ สิบ บาทนะครับ ส่วนปลาออกแกคิดโลละ สามสิบ นะครับนะท่านไหนผ่านมาก็ลองไปตกได้นะครับผม ก็ตะบูนใจดีครับ บริการดีมากนะครับ แนะนำ ทุกอย่างนะครับ เหยื่อไม่มีหาเหยื่อให้อีกต่างหาก นะครับ แนะนำเหยื่อที่ใช้ด้วย นะครับ เราก็ได้ปลามาพอสมควรนะครับ ช็อตได้ปลานะครับ ไฟก็เสีย นะครับ เดี๋ยวค่อยปรับ ปรับแก้ไขไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ